สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องรูปวงกลมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของวงกลมนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ มิ้มต้องการทาสีแผ่นไม้วงกลม เพียงด้านเดียว ซึ่งแผ่นไม้นี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตร มิ้มต้องทาสีเป็นพื้นที่เท่าใดนะคะ กำหนดค่าพายมาเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ มาดูวิธีทำนะคะ วงกลมมีรัศมียาว ยี่สิบแปด หารด้วยสองนะคะอ่ะก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ นั่นคือความยาวรัศมีนะคะ แผ่นไม้วงกลม มีพื้นที่เราหาได้จากพาย r ยกกำลังสองนะคะ ทีนี้เราก็แทนค่า พาย แทนค่าเป็น สามจุดหนึ่งสี่ r กำลังสองก็คือ r คูณ r r ก็คือรัศมี รัศมีเท่ากับ สิบสี่อ่ะก็คูณด้วย สิบสี่ คูณด้วย สิบสี่ นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น หกร้อยสิบห้าจุดสี่สี่ ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไป ป๋องตัดกระจกเงาเป็นวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว เก้าสิบแปด เซนติเมตร ผิวด้านหน้าของกระจกเงาที่ตัดได้มีพื้นที่เท่าใดนะคะ มาดูข้อนี้ เราทราบความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วนะคะ เราสามารถหารัศมีได้ไหมคะ หารัศมีได้โดยการนำความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางไปหารสองนะคะในที่นี้ก็คือนำ เก้าสิบแปด ไปหารสอง ก็จะได้รัศมีเท่ากับ สี่สิบเก้า เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาหาพื้นที่ผิวด้านนอกของกระจกเงา อ่ะก็จะใช้สูตรพาย r ยกกำลังสอง ก็แทนค่าไปเลยนะคะ ในข้อนี้เขาระบุค่าพายมาเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ เราก็แทนค่าพายเป็น ยี่สิบสอง เศษ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ แล้วก็คูณด้วย r ยกกำลังสอง อ่ะ ก็คูณด้วย สี่สิบเก้า คูณด้วย สี่สิบเก้า ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ มาดูข้อถัดไปค่ะ แปลงปลูกหญ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ม้าตัวหนึ่งถูกล่ามไว้กับเสารั้วที่มุมแปลงปลูกหญ้า ด้วยเชือกยาว สิบสาม เมตร ม้าตัวนี้จะมีพื้นที่กินหญ้ามากที่สุดกี่ตารางเมตรนะคะ กำหนดค่าพายมาเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ เรามาดูค่ะ พื้นที่กินหญ้าของม้าเนี่ย เราจะคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนส่วนสี่ของพื้นที่ของวงกลมนะคะ ที่มีรัศมียาว สิบสาม เมตร อ่ะ ทีนี้เรามาหาพื้นที่วงกลมก่อน พื้นที่วงกลมหาได้จากสูตร พาย r ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย สิบสาม คูณด้วย สิบสาม เท่ากับ ห้าร้อยสามสิบจุดหกหก ตารางเมตรนะคะ อ่ะ ทีนี้ อ่า จะได้ว่าม้าเนี่ยมีพื้นที่กินหญ้ามากที่สุด อ่ะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ไปคูณด้วย ห้าร้อยสามสิบจุดหกหก ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหกหกห้า ตารางเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ป้ายจราจรประกอบด้วยวงกลมสองวงที่มีจุดศูนย์กลางร่วมกัน วงกลมนอกมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สี่สิบ เซนติเมตร และวงกลมวงในมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สามสิบ เซนติเมตร พื้นที่ระหว่างวงในกับวงนอกที่เป็นสีแดงดังรูปนะคะ ส่วนที่เป็นสีแดงมีพื้นที่เท่าใดนะคะ กำหนดค่าพายมาเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะ ทีนี้พื้นที่ส่วนสีแดงเนี่ยเราสามารถหาได้จากพื้นที่ของวงกลมนอกลบด้วยพื้นที่ของวงกลมวงในนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาหาพื้นที่วงกลมก่อน อ่ะ หาพื้นที่ของวงกลมวงนอกก่อนนะคะ อ่ะ รัศมีของวงกลมวงนอกก็จะเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ อ่า พื้นที่ของ เอ้ย รัศมีของวงกลมในจะเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ อ่ะ วงกลมนอกก็จะมีพื้นที่ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ตารางเซนติเมตร ส่วนพื้นที่วงกลมในก็หาได้จาก สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยหกจุดห้า ตารางเซนติเมตร ดังนั้นส่วนที่เป็นสีแดงก็นำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ไปลบกับ เจ็ดร้อยหกจุดห้า ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ตารางเซนติเมตร นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อนี้ค่ะ อู๊ดรับจ้างจัดสวนหย่อมบริเวณมุมอาคาร ซึ่งมีลักษณะดังรูปนะคะ ถ้าอู๊ดคิดค่าจัดสวนตารางเมตรละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อู๊ดจะได้รับค่าจัดสวนเท่าใดนะคะกำหนดค่าพายมาเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ อ่ะพื้นที่ส่วนบริเวณมุมอาคารจะคิดเป็นเศษสามส่วนสี่ของพื้นที่วงกลมนะคะ อ่ะเนื่องจากวงกลมมีรัศมียาวสองเมตรดังนั้นพื้นที่ของวงกลมก็จะเท่ากับพาย r ยกกำลังสองนะคะอ่ะก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณสองคูณสอง เท่ากับ สิบสองจุดห้าหก ตารางเมตร นะคะ ทีนี้สวนจะมีพื้นที่แล้วก็นำเศษสามส่วนสี่ไปคูณกับ สิบสองจุดห้าหก ก็จะได้เท่ากับ เก้าจุดสี่สอง ตารางเมตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นอู๊ดจะได้รับค่าจ้างจัดสวน ก็นำ เก้าจุดสี่สอง คูณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบ นะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ